และนี่คือ vlog week แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะทุกคน
เนี่ยคือฝูงเนี่ยมากูอะเป็นอะไรไม่รู้วันที่จะออกมาหาเพื่อน
เออ ก็คือมีเจ้าชายคนหนึ่งที่ชอบแบบแต่งหยงแต่งหญิงชีวิตแบบใดหิ้วฝักบัวไปดูหนังงงมาก เดี๋ยวปีนี้จะเป็นคนใหม่อีกแล้วเหรอวะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนเพิ่งกลับมาถึงห้องสดๆ อะไรอะ ผ้าม่านหลุดเหรองงมากผ้าม่านหลุด ห้องพังรับปีใหม่เวอร์ ปีใหม่นี้ก็คือเดิมๆเหมือนทุกๆปี ก็มีไปสวดมนต์ข้ามปีกับที่บ้านเช้ามาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งก็ก็เหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา แต่ที่ไม่เหมือนเดิมเลยก็คือต้องรีบกลับมาทำงาน เดี๋ยววันนี้ต้องมีถ่ายคลิปเพิ่มนิดหน่อยเป็นงานลูกค้าเนาะเหนื่อยวะ แต่ไม่เป็นไรทำงานก็คือเท่ากับได้ตังค่ะ สู้ๆสู้ๆสู้ๆบอกตัวเอง ก็เดี๋ยวว่าอยากจะลองทำ vlog week เป็นอาทิตย์แรกของปีใหม่ ตอนแรกว่าจะรอซื้อกล้องหรือแบบซื้อมือถือเครื่องหนึ่งมา vlog ใช่ปะแต่ว่าไม่ทันแล้วปีใหม่แหละ อยากเริ่มทำแล้วเออ ก็ไม่รู้เนี่ยว่าเครื่องนี้มันจะความจำเต็มไหม ก็จะพยายามถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ ปีที่แล้วเป็นอะไรที่แบบโคตรอ้วนอะแบบกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินทำงานนอนกินทำงานนอนเป็น feel แบบวน loop อย่างเงี้ยคือฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะเว้ยแต่ว่าสุขภาพมันมันแบบ เวลาเดินเหินนะมันรู้สึกต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมากเลย เดี๋ยวปีนี้จะเป็นคนใหม่เริ่มลดน้ำหนักเอาให้กลับไปเท่าเดิมก่อนก็ยังดีเอออีกแล้วเหรอวะ ว้าว ว้าว ข้าวผัดปูสองร้อยห้าสิบเยอะมาก Morning ค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สองมกราแล้วนะ เมื่อวานก็คือแบบเหนื่อยยมมากอะไรมากก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร แล้วก็วันนี้มี plan ว่าจะไปห้างใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันไหมต้องตัดงานลูกค้าก่อนเพราะว่าลูกค้านัดส่งพรุ่งนี้เนาะที่อยากไปแล้วก็คืออยากไปทำเล็บอยากเปลี่ยนสีเล็บใหม่แล้วมันยาวแล้วเนาะแล้วก็มีไปซื้อหนังสือสักสองสามเล่มแบบพวกแบบพัฒนาตัวเองตัวเองอะไรเงี้ยเอออ๋อแล้วก็มีอยากไปดูชินจังด้วย ไม่รู้ว่าจะทันไหมเดี๋ยวต้องตัดคลิปลูกค้าให้เสร็จก่อนเพราะรีบตัดดีกว่า ตัดคลิปเสร็จแล้วนะทุกคนก็เนี่ยเดี๋ยวออกไปห้างเลย นี่ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป lifting ขนตาเนาะ ชินจังมีรอบอีกทีก็คือบ่ายสองสิบเอ็ดโมงสี่สิบไม่ทันแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้จะเที่ยงแล้วค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี เดี๋ยวจะต้องสั่งกาแฟก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ตื่นดีเลย คือแบบวันนี้ร้อนมากนี่คือมกราหรือเมษาคะพูด ยูสุเพิ่มช็อตกาแฟหนึ่งช็อต
ใส่ยูสุหมดขวดไหมครับ
เอาครึ่งขวดค่ะ อ้วนมากเลยอะปีนี้เดี๋ยวต้องลดน้ำหนักแหละ ได้กาแฟแล้วทุกคนอย่างต่อไปก็หาอะไรกินกันดีกว่า จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือหรือจะกินซูชิดีวะ กินก๋วยเตี๋ยวกันทุกคน ร้านเนี้ยเคยมากินอยู่ครั้งหนึ่งแล้วแบบอร่อยมาก ก็เลยจะมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง เวลาว่างก็คืออ่านเว็บตูนค่ะ คือในแต่ละวันอ่านพวกแบบเว็บตูนมังฮวาเยอะมาก ไม่ว่าจะว่างหรือไม่ว่างก็คือจะต้องอ่านเว้ย เพราะว่าแบบชอบอะชอบอ่านอะ สีเล็บที่จะทำวันนี้นะทุกคนเป็นแบบลายมะเขือเทศ ว่าจะทำทั้งมือทั้งเท้าเลย สวยปะ อันนี้เรามีแล้ว อันนี้เรามีแล้ว แต่ว่ายังอ่านไม่จบอ่ะทุกคน แต่ว่าแบบก็มีรีวิวไปเบื้องต้นแล้วในช่อง แต่ว่าแบบยังไม่ได้รีวิวแบบเต็มๆให้ทุกคนดูเลย เจ้าชายกับช่างตัดเสื้อ ก็คือมีเจ้าชายคนหนึ่งที่ชอบแบบแต่งหยงแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ย เป็นงานอดิเรกแล้วเป็นความลับก็เลยแบบ เออ เอาผู้หญิงคนหนึ่งมาตัดเสื้อให้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่รู้ คือต้องอ่านเว้ย ไปค่ะซื้อ ได้สองเล่มนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันแหละ คือจะเข้าห้องน้ำเว้ย คือเดินมาสองชั้นแล้วห้องน้ำปิดปรับปรุงค่ะ นี่ต้องเดินมาอีกที่นึงเนี่ยไม่รู้เปิดปะเนี่ย ได้เข้าห้องน้ำแล้วทุกคน ตอนนี้จะบ่ายสองและยี่สิบนาที เดี๋ยวไปซื้อฝักบัวไว้ก่อนเลยกัน แล้วก็ไปดูหนัง แล้วก็ทำเล็บกับ lifting ขนตาก่อนไม่ทันแล้ว ไว้เดี๋ยวทำตอนหลังดูหนังเสร็จไปกันบัวอยู่ไหนอะคะ
ครับว่าเดี๋ยวเดินตรงไปด้านโน้นเลยนะครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ รอออกใบกำกับภาษีอยู่นะทุกคน คือเพิ่งรู้เว้ยว่ามันสามารถออกได้ ความรู้ใหม่เลย นี่นะคะทุกคนชีวิตแบบใดหิ้วฝักบัวไปดูหนังงงมาก งง อยากดูเรื่องนี้เดี๋ยวสิบเอ็ดมกรามาดูกันดีกว่า ถังป๊อปคอร์นเดี๋ยวนี้ทำน่ารักเนาะ นี่ แบบ อูคูเลเล่หรือว่ากีตาร์วะ ก็คือเปิดได้ค่ะ งงมาก น่ารัก มารับไปเสร็จค่ะ ดูจบแล้วทุกคน ชินจังน่ารักมาก แบบรอบนี้นางมาเป็นภาพแบบ สาม ดี ซี จี เว้ย แล้วแบบน่ารักอะ น่ารัก ทีนี้ก็เหลือแต่ lifting ขนตากับทาเล็บใช่ไหมทุกคน อ๋อ แล้วก็จะไปดูเสื้อ Uniqlo ด้วย เดี๋ยวไป lifting ขนตาก่อนดีกว่า ทำเล็บเสร็จแล้วค่ะทุกคนสีเล็บคือสวยมากสีนี้ สวยเนาะ ดูดิ ก็คือเมื่อวานจนถึงเช้าไม่มีเวลา vlog week ใดๆอะไรต่อเลยทุกคนก็คือแบบลืมไปเลย คือไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาหรอกแต่ว่าลืมลืมถ่ายเว้ยตอนเช้าเพื่อนก็ทักชวนว่าแบบเอออยากไปเที่ยวนี่ก็เลยเสนอว่าไปสยาม นี่ก็เลยเสนอว่าไปสยามไหมเออก็ก็ไปกันเดี๋ยวไปเจอกันที่สยามฮะ ถึง ถึง ถึงสยามแล้วทุกคน ตอนนี้กำลังเดินไปเซ็นเวิลด์ไปหาเพื่อนที่เซ็นเวิลด์อยู่ เหนื่อยมาก แค่เดินออกมาจาก บี ที เอส สยามก็เหนื่อยแล้วอะแล้วก็ต้องเดินสกายวอล์กไปต่ออีก เหนื่อยค่ะ ถึงเซ็นเวิลด์แล้วทุกคนไวมากอย่างโกหก ความจริงก็เดินแป๊บเดียวนะ เดินใกล้ๆ ก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ เพื่อนรออยู่ตรงป๊อปมาร์ทนะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยป๊อปมาร์ทอยู่ไหนวะ คือเคยเห็นแหละว่าป๊อปมาร์ทมันอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันอยู่ส่วนไหนของเซ็นทรัลเวิลด์ เจอป๊อปมาร์ทแล้วค่ะ กว่าจะเจอ โอ้โหเซ็นทรัลเวิลด์เป็นอะไรที่แบบ หลงทิศหลงทางไปหมด เจอแล้วเจอแล้ว มึงแล้วเราต้องคุยอะไรกันอะ
กูต้องถอดแมสปะ แล้วกูถอดแมสหน้ากูเหนียวมากเลยนะ
<laughs> ได้ได้มึงสวยสวยอยู่สวยอยู่เดี๋ยวกูไปใส่ beauty
มึงแล้ววันเนี้ยคือผมหน้ามากูอะเป็นอะไรไม่รู้วันที่จะออกมาหาเพื่อนอะมึงเข้าใจกู
เออ เออกูเกือบไม่ได้มาหามึงแล้วนะ
ทำไม
อีดอก เครื่องม้วนผมติดผมค่ะ
อีสัส
คือกูตอนแรกกูม้วนผมมา กูแบบกูขี้เกียจสระผมไง แล้วกูก็อ่ะงั้นม้วนผมไปเลยละกัน
เออ
เพราะว่าแบบมัดผมมันเป็นรอยใช่ปะล่ะ
เออ
กูก็ม้วนผมป๊ากติดไอ้เหี้ยติดแน่นเลย
แล้วไงต่อ
ปกติมันจะ reset ได้ใช่ปะแล้วมันก็จะถอยออก
เออ
แต่มันไม่ถอย มันแบบมันนิ่งไปเลยกูแบบไอ้เหี้ยชิบหายละ
แล้วมึงม้วนผมทำไมอ่ะมึงม้วนมึงก็มัดอยู่ดี
ไม่ก็เพราะว่าอีข้างเนี้ยมันแบบ พอมันติดใช่ไหมมันโดนความร้อนแล้วมันแบบ
เออ
มันแน่นกว่ากว่าเจ้าอื่นอ่ะ มันแน่นกว่าช่ออื่นอะไรเงี้ยเออ
เออ
ไอ้สัตว์กูก็เลยมัดมัดค่ะ
สวยอ่ะ นี่เคอะไรก่อน
ไปดูค่ะ
สีเล็บสวยมากกูบอกไอ้ปอยว่ากูจะชวนมันไปทำแล้วบอกแถวบ้านอีพิงค์มันบอกไกลมาก
<laughs> ไอ้ไกลก็ไกลอ่ะ
แต่ก็คุ้มนะถ้าพูดถึงเรื่องราคา
ใช่ มึงไอ้เหี้ยแบบสี่ร้อยแปดสิบอะ
อืม
ทั้งตีนนะเนี่ย
มัน
ตีนค่ะ นี่ ตีนสวยปะ
เออสวย
ดอกแบบตีนขาวขึ้นมาเลยอะจากตีนเหี้ย
เออ
เออ
อยากทำเผื่อจะขาวบ้างต้อนรับปีใหม่
สวย มึงแล้วเขาแบบ คือมันเป็นศูนย์รวมของแบบร้านทำเล็บ ที่แบบที่
เออ ต่อขนตา
ที่ต่อเออต่อผม
นวดหน้า
ทุกอย่างมึงทุกอย่างอีดอกมีหมด
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยดีว่ะ จังหวะนี้กูต้องไปหามึงบ้างแล้ว
ใช่เอออ๋อย
ได้แล้วค่ะคุณพิงค์ได้แล้วค่ะ
รับบท ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ทิปนะคะ มาป๊อปมาร์ทค่ะ
แต่มันน่ารัก
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน
แต่ตอนกินข้าวคือแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ
<laughs> ไม่ได้ถ่ายค่ะ แดกจำ
กล้องมัวอะไรตลอด
จริงเหรอ เช็ดก่อน ฉ่ำๆค่ะ
แต่ว่ากลัว
ถ่ายเบบี้ไม่อยู่ปะ
เออใช่
อ๋อว่ะโซเอาค่ะคุณเอาเลย เอาเลย จัดเลย ไอ้น่ารักค่ะ ช้อนน่ารักมาก เป็นแบบคุณหนูเยาว์วัยเอาคู่หนึ่งค่ะ แครอท ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ไหนวะ อยู่ที่ลีโดค่ะ ลีโดนะคะ
ยังไม่กลับอีกเหรอ
ยังไม่กลับค่ะ
เมื่อไหร่
กลับนู่นค่ะ หัวค่ำ
หัว
ต้องเอาน้ำตาลเติมเข้าเส้นเลือดค่ะ เดี๋ยวเพื่อนตาย เฮ้ย ใครเรียกอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยสุดๆไปเลยความปลอมใหม่เนาะ
หอมยัง หอมลงยัง ได้ไหม
ได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปหาถ่ายรูปข้างนอกไหมกูถ่ายให้ข้างนอกอ่ะ
ที่ไหนนะ ได้
feel แบบสยามสยามหน่อยเดี๋ยวกูถ่ายกล้องหลังให้
เด็กอย่างปะ
เออปะ
เมื่อกี้ไปกินข้าวกันเนาะ
อยู่ๆก็เปลี่ยนชุดได้แก
<laughs> น้องวาคะ vlog week ค่ะ vlog week เอ้ย
Morning ค่ะทุกคน น่าเหี้ยมากอะเช็ดกล้องก่อน ก็ยังเหี้ยเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งมั้ง ก็เดี๋ยววันนี้มีทำงานที่ห้องนั่นแหละถ่ายคงถ่ายคลิป อย่างแรกก็คือ ต้องเขียนสคริปต์ก่อน ปีใหม่นี้ยังไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรเลย แหละก็มีเขียนสคริปต์แล้วก็ถ้าเขียนสคริปต์เสร็จก็ถ่ายคลิปนิดหน่อย เพราะว่ายังไม่มีคลิปส่วนตัวลงใน TikTok เลย ไม่ได้นะ เราเป็นตัวแม่เรื่องการอัปเดต TikTok อยู่แล้ว ต้องอัปเดตทุกวันปะ เออ
จบปีใหม่แล้ว เก็บต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสก็คือจิ๋วหลิวมาก ซื้อมาสิบบาทเองเหรอทุกคน สิบบาทค่ะ น่ารักปะ ดูดีน่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะทุกคนเพิ่งเก็บห้องเสร็จ ห้องก็คือค่อยแบบเป็นเหมือนคนอยู่อาศัยหน่อย สภาพไม่ไหวมาก จะลงไปหาของกินแล้วนะ เพราะว่าหิวแล้ว ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวจะมาขายไหมอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาก วันนี้ก๋วยเตี๋ยวที่เรารักไม่มานะทุกคนก็เลยซื้อมาเป็นพวกข้าวแกง มีทอดมัน มีทอดมันปลาส้ม แล้วก็อะไรวะ ต้มข่าไก่ค่ะ แล้วก็ข้าวสิบบาท ก็น่าจะกินไม่หมดหรอกทุกคนก็แบ่งกินไว้สักสองสามมื้ออะไรอย่างเงี้ย บ่ายสองแล้วเพิ่งได้กินข้าวเช้า ชีวิต แม่ฉันด่าตายแน่ ช่วงเวลาแห่งการกินข้าวก็ต้องดูอนิเมะป่ะ ฟรีเลนอัพยังวะ อ้าวฟรีเลนยังไม่อัพหรอ งดฉาย งดฉายไปถึงเมื่อไหร่ งงมาก ดูอะไรดีอ่ะ งอนแล้วนะ ความสามารถสั่งตายสุดโกง ขาดทุนเพื่อเป็นเศรษฐี เฮ้ย น่าสนใจปะไอดีอะดูอะไรดีอะอยากดูอะไรแปลกๆอะดู Hunter Hunter ดีไหม ดูนารูโตะดีกว่า ก็คืออายุ ยี่สิบ กว่าแล้วยังไม่ได้ดูนารูโตะเลยทุกคนดูไปประมาณแบบ ห้า หก เจ็ด ตอนเองอะเดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามี feel อยากใส่ชุดนารูโตะมาก อยากเป็นนินจาจอมคาถาอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าไม่ได้ดูมันก็ไม่เข้าถึงปะมันก็ต้องดูค่ะ เออ เริ่มค่ะ พอดีจบง่ายขนาดนั้นเหรอ เห็นไหม
終わりだと。分かってねえな。猿真似ごときじゃこの俺様は倒せない。絶対にな。
อืมอ๋อ นี่มันไม่ใช่เล่นๆนะ นี่คือกล้อง iPad ค่ะ ทำไมกว้างขนาดเนี้ย กำลังนั่งดูชุดอยู่นะทุกคนว่าจะใส่ชุดคอสเพลย์ไปงานยายบะ วันที่เท่าไหร่วะ กุมภายี่ห้ากุมภามั้งหรืออะไรสักอย่าง น้องนาน่าชวนไปนะ น้องนาน่าคลังเมะชวนไปแล้วฉันก็แบบกำลังคิดอยู่ว่าจะคอสเพลย์เป็นตัวอะไรดี ประเด็นคือเราไม่อยากใส่วิกเว้ย เพราะว่าใส่วิกแล้วหน้าแบบเรียหู้มากค่ะ คือตัวที่หนึ่งอะที่อยากใส่จริงๆอะก็คือน้องมิซึริอะเนี่ย เพราะว่าแบบมันเป็นสไตล์เราอะเนาะน้องมิซึริอะนางต้องใส่วิกฉันก็เลยแบบ ไม่อยากจะใส่อะแบบมันอึดอัดอะเพราะว่าเราก็ไปแบบข้างนอกทั้งวันเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะที่ชอบเลยนะก็คือน้องคนเนี้ย น้องชื่ออะไรวะที่มีโบเป็นผีเสื้อที่แบบพูดน้อยๆอะเออ อันนี้หนึ่งแล้วก็ที่คิดเอาไว้อันล่าสุดอะก็คือภรรยาของอูซุยอะชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ชุดอันเนี้ยน่าจะหายากอาจจะต้องแบบดาบชุดเองอะไรประมาณนั้นแต่วิกอะก็คือไม่ต้องใส่ไงเราแบบเรามีหน้ามงหน้ามาเรามีผมเราอยู่แล้วเราก็แบบเออไม่ต้องใส่ก็ได้ อันเนี้ยน่าสนใจกำลังดูชุดอยู่ว่าแบบมันจะมีไหมหือแล้วนาน่าก็คือทักมาบอกด้วยว่าต้องเล่นใหญ่นะคะคุณพี่แบบเฮ้ยธรรมดาไม่ได้งั้นเราก็ต้องแบบเป็นภรรยาอุซุยเลยปะเออเรามันตัวเลิศอยู่แล้วอะโอ้โหคือเอาผ้าไปซักแล้วลืมค่ะ ลืมไปประมาณแบบสักสามชั่วโมงได้มั้งโอ้โหตอนนี้จะสี่โมงแล้วทุกคนมัวแต่นั่งดูชุดอะไรก็ไม่รู้ คือตอนนี้มันมกราแล้ว มันควรที่จะต้องยื่นภาษีแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตยื่นภาษีก่อนที่จะทำงานส่วนตัวของตัวเองนะ เมื่อกี้ก็คือนั่งแกะเอกสารไปหักภาษีทุกคนก็คือเยอะมาก แต่ว่ายังมาไม่ครบ คือตอนแรกอะว่าจะนั่งยื่นวันนี้ แต่ว่าเอกสารลูกค้ายังมาไม่ครบเลย ก็คิดว่าคงจะไปยื่นอีกทีก็คือสิ้นเดือนก็ทันแหละเออ อืม มาร์กหน้าจนผ้าแห้งเลย กว่าจะแกะเสร็จ สภาพเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำเลย แต่ว่าแค่ไม่ได้สระผมกับเปลี่ยนชุดเฉยๆ แต่อาบน้ำนะทุกคน คือฉันอาบน้ำนะเว้ย อาบไปแล้วนะเว้ย เออทีนี้แหละ เราจะมานั่งทำงานกันจริงๆแล้ว วันนี้ก็คือเริ่มทำงานตอนสี่โมงสี่สิบสามค่ะ งงมาก เอา เอาเถอะ ปีใหม่ อะไรมันก็ช้างี้แหละ เพราะว่าต้องทำนู่นนี่นั่นนู่น ตอนเนี้ยห้าโมงเย็นวันที่ห้า ห้าโมงเย็นค่ะ แล้วนั่งตากแดดทำไมก่อน ก็วันนี้คือกินข้าวไปแล้วทุกคนมื้อหนึ่ง แล้วก็จะมาลองตัดคลิป YouTube ในคอมดู เพราะว่าใน iPad อะมันตัดไม่ไหวเว้ย คือแบบน้องแบบน้องไม่สู้อะ เออ ก็เลยจะลองตัดในคอมดู จะลองตัดใน CapCut ด้วย เพราะว่าตัดโปรแกรมอื่นไม่เป็น เดี๋ยวจะลองหลงลองโหลดดูว่าเออยังไงทำได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าตัด vlog week อันเนี้ยคือ iPad ไม่ไหวแน่ๆ เออ ส่วนตัวคิดว่า vlog week คลิปเนี้ยคงจะไม่ได้แบบมีอะไรมากมาย กิจกรรมไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าอาทิตย์หน้าแน่แน่นอนค่ะ เพราะว่ามีไปหนึ่งและวันที่เก้างานเปิดตัว figure โมเดลวันพีซแล้วก็มีไปดูหนังเด็กชายกับนกกระสาปะชื่อเรื่องประมาณเนี้ย แล้วก็วันที่สิบสองก็มีไปงานเปิดตัวร้านฟิกกง figure อีกเลิศปะ กิจกรรมแน่นมากอาทิตย์หน้ารอดูเลย vlog week คลิปนี้ก็จะเป็นชิลๆหน่อยนะทุกคน อย่าแบบอย่าเพิ่งเบื่อกัน มันก็แบบเป็น feel ปีใหม่อะเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอะเออ อะไรอะ อ๋อ เขากำลัง set up อยู่ เราก็ไปเร่งเขา โอเค รู้เรื่อง นี่ไงกำลังโหลดและเลิศว่ะ อ๋อ แล้วก็เมื่อวานนั่งดูไอ้นี่เว้ย สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอที่แบบดัดแปลงมาจากเว็บตูน คือฉันชอบเว็บตูนเรื่องนี้มาก มาก มากแบบมากอะ่ะ คือมีความอินอินจัดแบบชอบมาก เมื่อวานก็นั่งดูไปสอง อี พี ก็แบบสนุก คือนักแสดงที่เล่นก็คือตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นก็เลยแบบโอ๊ยชอบอ่ะ ชอบชอบชอบ แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนคืนว่างๆว่าจะกลับไปอ่านสามีคนนี้แจกฟรีให้เธอต่อแบบกลับไปเริ่มใหม่ กลับไปเริ่มอ่านใหม่ แบบใหม่แบบสับ ฮัลโหล morning ทุกคน ตอนนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววะ วันที่หกป่ะ เมื่อวานอ่ะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร เพราะว่ามันไม่มีอะไรถ่ายก็คือนั่งตัดคลิปทั้งวันค่ะ เออ วันนี้ก็คือตื่นอาบน้ำแล้วนะ แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวนั่งทำงานต่อ เมื่อวานเป็นวันที่แบบทำงานทั้งวันเลย วันนี้ก็คงจะเช่นกัน เพิ่งรู้ว่าการตัดคลิปยาวๆอ่ะมันเหนื่อยขนาดนี้อ่ะ ปกติเราก็จะตัดแต่คลิปติ๊กตง TikTok ใช่ไหม มันก็จะแบบไม่ได้แบบยาวขนาดนั้นแบบเนี้ย ไฟล์ดิบอ่ะ ชั่วโมงครึ่งนะห้าวันอ่ะ งงปะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวลงเนี่ยไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่าอีก โอ้โห ชั่วโมงครึ่งอันมีค่าของฉัน จะมีคนดูไหม ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ทุกคนดู vlog week ฉันด้วยสาธุ มาเปลี่ยนสถานที่ทำงานนิดหน่อยทุกคนไม่หรอกความจริงคืออยากกินค่ะมาที่ร้านลองพาสต้าเนาะ นี่ค่ะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลคือน่ากินมาก โอ้โห พาสต้าน่ากินมาก สเต็ก pork chop เข้าสู่วันที่เจ็ดวันสุดท้ายแล้วนะทุกคน Vlog Week อย่างที่เห็นคือ ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนทีเนี้ยเมื่อกี้พอตื่นแล้วก็ลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวมาขายแล้วดีใจมากแล้วก็ลงไปเอาพัสดุด้วยก็เดี๋ยวอาบน้ำแล้วค่อยมากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า <laughs> น้ำเสร็จแล้วทุกคนสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนไหล่เขาเลยอะกินข้าวเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะของที่สั่งกันนะคะเป็นในเนี่ย ยาสีฟันที่แบบช่วยให้ฟันขาวสั่งมาลองใช้นะทุกคนสั่งมาจากคอนวีคือเนี่ยไปเห็นรีวิวใน Tiktok มาก็เลยเออสั่งมาลองใช้หน่อยสิอาการมันเป็นยังไง อันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นขาตั้งกล้องมือถือนะเอาไว้ว่าจะเอาไว้ถ่าย vlog นั่นแหละ vlog week แล้วก็นู่นนี่นั่นเอาไว้สำหรับแบบตั้งโต๊ะเล็กๆกรุบกริบน่ารัก เอาไว้สำหรับเป็น feel ว่าไปข้างนอกแล้วก็เป็น feel ว่าแบบไม่อยากให้แบบโฉงฉางเกินไปก็แบบแอบแอบตั้งส่วนตัวอะไรอย่างงี้มีไฟให้ด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นหมวกที่ลืมไว้บ้านพี่สาวนะวันปีใหม่ ไปปาร์ตี้บ้านพี่แล้วก็แบบลืมเอาไว้นี่ไงใช่จริงด้วย นี่ไง เป็นหมวกไว้ทำมาหากินนะก็เลยแบบรีบให้พี่สาวส่งมาให้เพราะว่า ใช้ถ่ายหลายคลิปมากอันเนี้ยคือเป็นบุคคลที่แบบถ้าใส่หมวกแล้วจะรู้สึกสบายใจรู้สึกเหมือนมีอะไรบนหัวรู้สึกแบบแต่งตัวเต็มเป็น feel นั้น เหมือนพี่สาวแอบซักให้หรือเปล่าทำไมมันหอมจังวะ ขอบคุณค่ะ ถ้าซักให้ก็ขอบคุณนะคะต่อไปก็ทำงานกันดีกว่าก็เดี๋ยววันนี้จะมีเขียนสคริปต์เพิ่มนิดหน่อยแค่แบบ สองสามคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปกันรัวๆเลยรัวๆช่ำๆเพราะว่าเขียนสคริปต์ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เริ่มเลย
ตอนนี้เวลาสี่โมงแล้วทุกคน ตอนแรกก็จะเขียนสคริปต์แค่นิดเดียวใช่ไหม แต่ว่ามัน มันเยอะขึ้นเรื่อยๆอะ วันนี้จะพูดหมดไหมเนี่ย วันนี้จะอัดคลิปหมดไหม แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ดีกว่าคิดสคริปต์ไม่ออก คิดคอนเทนต์ไม่ออก เออ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็มีอันนึงคือจะทำคลิปเป็นแบบ list สองศูนย์สองสี่ แอนิเมชันภาพยนตร์ที่แบบมันเข้าโรงอะไรเงี้ย เขียนไปเขียนมาคือแบบเยอะมาก คงจะได้เอาลง YouTube ด้วยแหละ คือตอนแรกว่าจะลงแค่ TikTok ไง หลับตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปเอนตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะลุกขึ้นมาแต่งตัวถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นให้เสร็จเรียบร้อยแหละ แล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนถ่ายคลิปเสร็จหรือกัน
โอเคทุกคนถ่ายงานเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนแบบคอแห้งมาก คือถ่ายแบบหลายคลิปมาก อาจจะขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน เพราะว่าเจ็บคอเวอร์ไม่ไหวแล้วจะไปพักผ่อนแหละ ก็เดี๋ยวจะไปเจอ vlog week อีกทีก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่เก้านะทุกคนอีกไม่กี่วันเนี้ยแหละ มีเป็นงานฟิกกง figure มีเป็นงานเปิดตัวหนังนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายรอติดตามกันได้เลยค่ะทุกคน vlog week หน้าบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนสำหรับวันนี้ก็คือขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะทุกคนเออบ๊ายบาย